เห็นมีข่าวมาว่าข่าวลืออีกแล้วว่าจะนี่จะเตรียมบินข้ามลัดฟ้าไปอัพหน้าอีกแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่ คือตอนไปคราวที่แล้วว่าพอดีตอนนั้นน่ะสลบอยู่ แล้วพอดีหมอก็อยากจะกรีดจมูก
อ๋
อืม
ตัดปีกจมูกแล้วก็จะเย็บขึ้นไป
อ เออ
แล้วเขาไม่รู้จะถามใครเพราะว่าพี่สลบอยู่ถ้าคนไข้ไม่อนุญาต
อ่ะ เออ
เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดและเย็บได้ พี่ก็สลบไปพอตื่นขึ้นมาหมอบอกเนี่ยไม่มีใครตัดสินใจได้ว่าจะเย็บจะตัดปีกจมูกแล้วเย็บเข้าไปไหมที่จะเย็บไปมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
แต่พอมันครบหกเดือนแล้วรู้สึกว่าคุณหมอเขาอาจเย็บโดยแค่ตรงกลางไงเห็นป่ะ
อ่า
มันก็เลยขึ้นไป ขึ้นไปมันก็เชิดแล้วเป็น
อืม
อ่า
เป็นโง่เฮงคนน่ะเขาก็บอกว่าถ้าจมูกเชิดเชิดอย่างเงี้ย เงินมันจะออกเยอะ
อ่าแล้วมันเป็นจริงไหมพี่พล
อ่า
จริง เพราะเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราช้อปปิ้งหนักมาก
อ่า
หลายแสนหลายอะไรก็ซื้อแบบว่าเนี่ยแบบแบรนด์เบอร์เราก็ซื้อเพราะว่าเราซื้อมานานแล้วไง
อ่าอ่า
แต่พอหมอทำให้จมูกเราเงยปุ๊บเรายิ่งทำตามคำหมอเพิ่งไปยุโรปมาหมดไปล้านกว่า
อืม
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวหมอเขาจะไม่แม่นไง
อืม
เราก็เลย เราก็เลยใช้เงินซะหน่อย
ชาวเน็ตบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเราข้างศัลยกรรมหรอ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
เออมันคลั่งไหมตอนนี้มันมันเริ่มแบบรู้สึกไหมอ่ะ
ทำตลอดทุก season อย่างเงี้ย
ศัลยกรรมไม่ค่อยข้างข้างแต่รัก
เออ
เพราะว่าศัลย
วาเลนไทน์อีกแล้ว
คือจริงๆเข้าใจเข้าเข้าใจไหมว่าเรามีเงินเราก็ทำไปถูกต้องไหม
อืม
อีพวกที่เมาส์แบบคนข้างๆอย่างเงี้ยไม่มีเงินไง ก็เลย ก็เลยว่าคนนู้นคนนี้ถูกต้องไหมถ้าถ้าอีพวกนี้มีเงินนะโอ้ยไปหาหมอก่อนกูอีกพอดี
เออเออ เออ
มันแพงไงไปทีก็ล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอสวยธรรมชาติไง
นี่นี่ธรรมชาติให้มาแค่นี้เหรอ
อุ้ย ด้านข้างไหนอะข้างข้างนู้นนะคะ
ทั้งคู่
เออ
โอ้ย
หันซ้ายหันขวาตกใจหมด
เออ เออ พี่พศเอาจริงศัลยกรรมอ่ะมันตอนเนี้ยมันทำแล้วมันหลายคนก็ทำแล้วก็กลัวก็มีทำแล้วก็แบบกลัวมันก็
เออ
คือ ศัลยกรรมเนี่ยจะบอกให้เลยว่ามันอยู่ที่ที่แบบดวงของคน เจอหมอดีก็ดีไป เจอหมอไม่ดีก็พังไป เพราะว่าถ้าพังแล้วมันก็แก้ยาก ถูกต้องว่าพอดีเราก็ต้องเลือกที่หมอที่ว่าตรงกับเรา เพราะเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมทุกคนทำหมด เห็นไหมดาราออกมาทำกันเยอะแยะก็ไม่มีใครปิดบังแล้วก็เปิดเผยหมดว่าฉันทำศัลยกรรมมาพอสอมันเปลี่ยนไปแล้วพวกหนูไปอยู่ไหนมา
อืม ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ วาย ทู เค ก็เลยมาแล้วนะ
เอออันนี้ถือว่าเป็นการลดวัยกี่ปีนะคะพี่
เออยัง คือไม่ได้วัยกี่ปีหรอกพอเราหน้าตาเราหน้าตาลงตัวเราก็มั่นใจ เพราะตอนนู้นหน้าโหดอย่างกับเสือ
อืม อ๋อที่เราแก้เพราะเราหน้าโหดเหรอคะตอนนั้นน่ะ
ใช่ ขุนพันธ์เรียกพี่อ่ะตอนนั้นอ่ะไล่จับพี่เพราะว่านึกว่าเป็นเสือเพราะหน้าพี่แบบ
เออ เออ
ไป
เห็นใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไปหารูปรูป
เออ
หลายคนบอกซีซั่นมันเปลี่ยนไปทุกทุกรอบเลยตอนเนี้ย
จำไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวนี้เสียใจมากเดินไปไหนไม่ค่อยมีคนทักแล้วไม่รู้จักไม่ไม่ก็ไปทำรายการเนี่ยเขาบอกทักแต่พี่ก้องไม่ยอมทักพี่เลยเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นพจน์อานนท์
เออ อ๋อ เออดีไหม
มันก็ดีนะเราก็ได้ภูมิใจว่าเราเออเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะเพราะว่าเราจะได้อยู่ไปนานๆไงเพราะเขา
เออ
เออ
ต้องการ ทีมเออผู้เบื้องหลังหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยผู้กำกับหน้าใหม่
เออ
พุ่มกับหน้าใหม่
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอเราไปที่ไหนต่อไหนก็คือทุกคนก็จำเราไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่โพสตอนนี้
จำได้บ้างถ้าพี่ถ้าพี่พูดอ่ะจะจำได้เขาจะจำเสียงได้แต่ถ้าไม่พูดเนี่ยคนไม่ค่อยทัก
อ่า อ่า รู้สึกสะดวกขึ้นไหมคะไปที่อื่นแล้วคนจำไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็รู้สึกรู้สึกดีขึ้นว่าเออทำผิดแล้วคนจำไม่ได้ <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้ไปไหนก็ต้องระวังกล้องนะเพราะว่าทุกคนเตรียมยกกล้องอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า อ่า
ต้องบอกว่าทำหน้ามารอบเนี้ยหลายคนเข้ามาแซวเยอะมากเลยว่า นี่ทำมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเหลืออะไรที่ให้ทำอีก
เออ
ก็แต่แรกจะทำตาขาวแล้วเขาไม่ทำให้เหงือกเขาก็ไม่ทำให้
แต่จริงๆพี่โพสเขาบอกว่าทำหน้าเราเหมือนพี่โพสลืมทำคอบางคนเมาส์อย่างนี้เลยพี่โพส
คอกูตึงกว่ามึงอีก
โอ้
อ่ะดูคอมีอะไรเนี่ย
เออจริงพี่โพ
คือตอนนั้นพี่ลดความอ้วนไง
ส เออ
มันก็เลยเหี่ยวแต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาอีกสองกิโลแล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็ก็ก็โอเคตอนนั้นลดไปสิบห้ากิโล
พี่โพสก่อน อืม
มันก็เลยเหี่ยวไงแต่ตอนนี้เข้าที่แล้วใช่ไหมเขาก็ทำการดาราเขาก็ทำกันทั้งทั้งนั้นแหละมีแต่บางคนที่หมอเขาไม่ทำให้
อืม อืมอืมอืม
แล้วมองทำไมอ่ะ
ไม่อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อ่ะหมอไม่รับทำ พี่โพส พี่โพสจริงๆพอพอ
ทำไมทำไมทำไมหมอจะไม่ทำฉันมีเงินหมอ
เออ
ก็หมอไทยเลิกศัลยกรรมไปหลายคนแล้วเพราะอาจารย์นี่แหละ
เวลาไปไหนมาไหนมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเราทำหน้าเยอะไหมอย่างเช่นต่างประเทศไปแล้วเอกสารต้องเตรียมชุดใหม่
อ่าบางทีหน้าไม่ตรง
ไม่มีมันไม่ได้เปลี่ยนไป
เลย
บัตร
ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
เออ
เออแต่ว่าเสียใจมากไปทำวีซ่าที่อเมริกา
อืม
เออ
ได้มาสิบปีแต่หน้าแบบว่า ห่วยมากเพราะตอนนั้นเพิ่งทำศัลยกรรมมาใหม่ๆ
อ่
ไง
อืมอืมอืม
า
มากกลายเป็นเหมือนหนูอ่ะหนู
ยังไม่เข้ารูปเข้าทาง
อืม
ใช่แต่ตอนนี้มันหกเดือนแล้วคือศัลยกรรมเนี่ยต้องใจเย็นๆประมาณปีหนึ่งหรือว่า
อืม
แปดเก้าเดือนแหละมันถึงเข้ารูปเข้าทาง
ไอ้พจน์ครับแต่ก่อนคือพี่พจน์บอกว่าหน้าดุเหมือนเสือตอนนี้ให้ตัวเองหน้าเหมือนอะไรพี่พจน์
เออ
เออหน้าสุดเหมือนหน้าหวานเหมือน หน้าหวานเหมือนทองหยอด
น่ากินนะคะพี่พศ
หน้าหวานเหมือนทองหยิบแล้วกัน
ไอ้
เออ
นะ
เหมือนทองหยิบ
ดูอาจารย์
อาจารย์เขาอิจฉามาตั้งนานแล้ว ก็คิดดูว่าหน้าพี่เปลี่ยนไปกี่กี่ซีซั่นแล้วอาจารย์ยังหน้าเหมือนหอแต๋วแตกภาคแรกอยู่
อ่า
โอ้ยโอ้ย
ขอโทษที่หัวเราะแรงนะคะ
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ
เออแล้วจริงพี่พศอีกนิดนึงเหตุผลหลักๆทำไมเราถึงแบบ
ยอมเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยนเออเปลี่ยนบุคลิกทั้งลดน้ำหนักทั้งทำ
อืม
คือเราอยู่กับเราอยู่กับหน้าเก่าเรามาห้าสิบกว่าปีแล้วไงเราก็เปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าอันนี้พี่ก็
ศัลยกรรมอย่างเงี้ย
ไม่อยากบอกอายุอ่ะก็เยอะแล้วอ่ะ
ค่ะ
ไป search เอาใน
อย่างอย่างการ
อืม
Google
ลดความอ้วนเนี่ยมันทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยไหมคะ
ลดความอ้วนนี่มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นใส่เสื้อผ้าสวยเมื่อก่อนพี่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ไม่ได้นะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ใส่ได้เห็นว่าพอ
เอ
เออ
สบาย
อ
หุ่นดี
เพราะว่าบอก
จริงเหรอคะทำมันด้วยเหรอคะพี่พศ
เข็มขัดปลอมเหรออาจารย์ ไม่ปลอมนะอาจารย์
เออ
ไหนไหนไหนไม่ปลอมนะอาจารย์
พี่
ที่แปลกจริง
อ่า
อ่าโอเคนะโอเคค่ะอ่ะพี่พศ insert ก่อน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่พ ศเดี๋ยว insert นิดนึงอ่ะพี่พศ
อินเสิร์ตอะไร
insert